ความเจ็บแค้น หรือเกลียดชังใครนานๆ เก็บเอาไว้แค้นฝังหุ่น ทำให้โชคลาภไม่เข้า ทำให้ชีวิตมักมีอุปสรรคอยู่เสมอ เพราะไฟแห่งความโกรธแค้นมันเผาไหม้จิตใจของตนเอง ทำให้คิดร้าย ทำให้จ้องจับผิด ทำให้อยากจะทำร้ายคนที่เราคิดแค้นอยู่ตลอดเวลา มันเผาทุกสิ่งทุกๆอย่าง และมันก็เผาพลังงานที่อาจจะเป็นบุญเป็นกุศล ที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือเรา แต่พอดันมาเจอความแค้นในจิตใจเรา ทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นความเจริญงอกงาม มันก็ถูกเผาไหม้มอดเกลี้ยง ดังนั้นใครอยากจะมีอุปสรรคในชีวิตน้อยลง อยากจะเจอวิบากกรรมน้อยลง อยากจะพบแต่ความสุข เราจะต้องไม่โกรธเกลียดใคร เราจะต้องปล่อยวาง เราจะต้องปล่อยปล่อยมันเสีย ให้มันเป็นเรื่องของอดีตไป บางทีแล้วเราเจอคนที่เราเกลียด แค่ไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมง หรือบางทีก็ไม่กี่ปี แต่ถ้าเราไม่ได้เจอเขาแล้ว นั่นแปลว่าเขาเป็นอดีตไปแล้ว เราอย่าเอาความทรงจำที่เราเกลียดเขา เขาเกลียดเรา มานั่งทำร้ายตนเอง มานั่งจุดไฟเผาตนเอง มานั่งเผาสิ่งที่จะเป็นบุญเป็นกุศลที่จะมาช่วยเรา เป็นความเจริญงอกงามในชีวิตเราอีกต่อไปเลย ดังนั้น <coughs> เราจะต้องรักตนเอง การรักตนเองที่ถูกก็คือ ขจัดความแค้น แค้นฝังหุ่นในจิตใจของเราให้ได้ และจากนั้นความเจริญงอกงามจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างแน่นอน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ